ลองทายกันดูซิว่าพวงมาลัยแบบนี้ เบาะแบบนี้ กระจังหน้าแบบนี้ และท้ายรถแบบนี้คือรถอะไร มันก็คงไม่ยากอยู่แล้วหรือเปล่าครับ เพราะนี่คือเจ้า BMW เอ็ม สาม LCI Competition นะครับ เป็นโฉม จี แปดสิบ รถคันนี้ครับบอกก่อนว่าเป็นรถปี สองพันยี่สิบสาม นะย้ำว่าคือรถย้ายนะครับ รถย้ายไม่ใช่รถแท้ เห็นด้วยตาเนื้อก็รู้แล้วใช่ไหมว่ามันสวยแค่ไหน ใครอยากเห็นของจริงก็รีบเข้ามาดูที่ร้านได้นะครับสำหรับเจ้า BMW เอ็ม สาม คันนี้ เราจะมาโชว์ความเป็น เอ็ม สาม กันวันนี้มาดูนี่กระจังหน้าก่อนเลยนะครับ เป็นกระจังหน้า kidney grille มีหนำซ้ำยังไม่พอนะครับ ไฟหน้าของเจ้าตัวนี้จะเป็น BMW Laser Light แล้วนะ Parking Sensor ก็มีมาให้อยู่ละ กระโปรงหน้านะครับ มีความโค้งเว้า มีมุม มีเหลี่ยมของเขานะครับ แล้วก็ขยับลงมาที่ล้อนะครับ จะเจอกับล้อ M Competition นะครับ เป็นตัวล่าสุด ล้อคู่หน้าจะมีขนาด สิบเก้า นิ้ว ล้อคู่หลังจะมีขนาด ยี่สิบเอ็ด นิ้วนะครับ และเอกลักษณ์ของ M นะครับ นี่กระจกข้างเขาจะเป็นแบบทรง M โดยเฉพาะ และยังไม่พอนะครับ หลังคาของเขาก็จะเป็นหลังคาคาร์บอนที่มีเอ่อโค้งเว้ามนของเขา และตัวโป่งล้อนะครับ เป็นสิ่งที่จำเป็นต้องมีเลยนะครับ ถ้าเป็นซีรีส์สามปกติมันจะไม่มีโป่งนะ ducktail ก็จะเป็น ducktail ทรง เอ็ม สาม เลยนะครับ แถมคันนี้ diffuser ก็เป็น diffuser คาร์บอนนะครับ ได้ระบบท่อเป็น sport exhaust นะครับ แล้วมีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาให้ใช้งานรอบคัน พื้นที่การเก็บสัมภาระข้างหลังเหมือนซีรีส์สามปกติทั่วไป ไปไปดูในตัวรถต่อลำโพงของคันนี้ครับถึงจะเป็นรถสปอร์ตแต่ได้Harman Kardon มานะเบาะคู่หน้านะครับก็จะเป็นเบาะ M นะครับมีโลโก้บนหัวหมอนว่า เอ็ม สาม ปรับไฟฟ้าได้ยืดน่องได้ภายในของคันนี้ครับเขาจะเป็นสี two-tone คือส้มดำนะครับจอกลางขนาด สิบสองจุดสาม นิ้ว เป็นจอ touch screen ด้วยนะครับสามารถกดได้เลย ขยับออกมาข้างล่างจะเจอกับ wireless charger เกียร์ของ BMW เอ็ม สาม ตัวนี้เขาจะไม่ใช่ dual clutch นะครับเขาจะเป็น ZF แปด speed แต่เร็วแน่นอนไม่ต้องห่วง ปุ่มทุกอย่างจะอยู่ตรงนี้เลยนะครับ การควบคุมการขับขี่สตาร์ทเครื่อง ปิด ดี เอส ซี ปิด traction มีโหมด M mode ให้เลือกนะครับ set up รถเปิดเสียงท่อเบรกมือไฟฟ้าทุกอย่างอยู่บนนี้หมดเลย แล้วพวงมาลัยของเขานะครับจะเป็นแบบพวงมาลัย M มีคาร์บอนเป็นกรอบมาให้ มีปุ่มควบคุม control ทุกอย่างครบหมด มี paddle shift ให้ใช้งานแถมเขามี เอ็ม หนึ่ง เอ็ม สอง ก็คือเป็นการ config การขับขี่ของ user แต่ละ user นะครับเราอยากจะขับเบาๆเรากด เอ็ม หนึ่ง กด เอ็ม สอง เราอยากขับสปอร์ตมากๆเราก็ตั้งไว้ได้นะครับและหน้าปัดเรือนไมล์สุดพิเศษของเขาก็คือเป็น Full LED ที่เป็นจอดูเชื่อมกับจอกลางแล้วนะครับและพื้นที่นั่งด้านหลังนะครับค่อนข้างจะกว้างที่วางแขนมีมาให้แถมมีแอร์หลังและแอร์หลังมีช่องเสียบ ยู เอส บี มาให้ด้วยนะครับ Blind Spot Warning ก็มีมาให้นะ ราคาของเจ้าคันนี้อยู่เพียง สี่ล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับใครจะให้ผมอีก เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ผมก็ยินดีจะรับเลขไมล์อยู่เพียง หมื่นหกพันสามร้อย กิโลเมตรนะครับ BMW เอ็ม สาม รถย้ายสวยๆอย่างนี้ หาไม่ได้ที่ไหนละ เข้ามาดูที่เรา ผมทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้แล้วสำหรับวันนี้ผมขอตัวก่อน สวัสดีครับ